สวยๆออกหลายดอกแล้วจ้า ดูสิกำลังตูมก็มี เอ้ย กำลังจะบานแล้วก็กำลังตูม ไอ้ที่บานนานแล้วก็มี นี่บานแล้วบานหลายดอกแล้วค่ะหลายดอกแล้วค่ะหลายดอกแล้ว สวยๆเลย ดอกกุหลาบกลิ่นหอมๆนะคะ กลิ่นหอมๆเลยนะคะ นี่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 โอ้ยดูช่อนี้ดูช่อนี้ดูช่อนี้ ว้าว ถ้าบานหมดคงจะสวยมากเลยนะคะ ช่อนี้ ผักชีกำลังงามเลยทุกคน งามมากเลย งามงามงาม วันนี้ชวนดูผักชีนะคะ สตรอเบอรี่ก็ได้เก็บกินแล้วนะคะ ได้เก็บกินแล้ว สตรอเบอรี่นี่ ถึงลูกไม่ใหญ่แต่ก็ได้เก็บกินทุกวันเลยทุกคน กำลังอร่อยนะคะ นี่นี่ดูลูกนี้ แดงแล้วอะ่ะ อุ้ย สตรอเบอรี่ใหม่สดเสมอ นู่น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  ดูพวงนี้ มาเก็บสตรอเบอรี่กินด้วยกันนะจ๊ะ สตรอเบอรี่จ้า ลูกเล็กแต่ได้กินทุกวัน ได้ชิมได้ชิมนะคะ กินไม่ทันหรอก แจกนก กิน อันนี้ติดกรงเราได้กินนะคะ แต่ด้านนู้น แถวในนู้น ไม่ได้ติดกรงเราไม่ได้กิน ไม่ได้ติดตะข่ายเราไม่ได้กินนะคะ ดอกกุหลาบก็สวยๆจ้ะทุกคน พรุ่งนี้จะได้ตัดผักแล้วนะคะ ตัดผักเอาไปแจกเพื่อน เนี่ยที่ป้าโมนาตัดออกนะคะ แล้วเขาก็ขึ้นมาใหม่นะ เนี่ยต้นมันอะป้าโมนาตัดไปกินแล้ว ตอนนี้เขาขึ้นมาใหม่แล้วนะคะ อันนี้ตัดเมื่อวาน อันนี้ตัดเมื่อเช้านะคะ ตัดไปกินขึ้นมาใหม่ เดี๋ยวอันนี้เราก็จะตัดเป็นบางต้นนะคะ ตัดเอาไปให้เพื่อน นะคะ ผัก มันกินไม่ทันเพราะว่า ยังไงวันเสาร์นี้ป้าโมนาเดินทางแล้วก็คือทั้งนั้นเขาก็จะขึ้นพุ่งพรวดพรวดพรวดนะคะ ไม่มีคนกินเนาะ ป้าโมนาก็เลยจะตัดไปแจกเพื่อนนะคะ ยันนี้ยังไงก็ต้องตัด พรุ่งนี้น่าจะตัดได้ 3-4 ต้น ชุดใหญ่ตรงนู้นอีก ซุ้มนี้ยิ่งแต่เยอะนะคะ เนี่ย ซุ้มตรงนี้ เนี่ย ต้นเนี้ยยังไงก็ต้องตัดเพราะว่าเขาขึ้นหัวแล้ว ดูอันนี้สิ เห็นไหมคะ สีแดง อันนี้อร่อยอร่อยนะคะ อันนี้สีเขียว สีเขียวเลยนะคะ เนี่ย ต้นนี้ขึ้นโคนแล้วอ่ะ เอ้ย เขาเรียกขึ้นลำต้นแล้วอ่ะ มันกินไม่ทันน่ะ กินไม่ทันมันต้องตัดจริงๆนะคะทุกคน กินไม่ทันต้องตัด ยังไงก็ต้องตัดออก ผักใบเขียวจ้า งามๆเลยทุกคน งามๆ แตงกวาจ้า แตงกวาฝรั่งจ้า แตงกวาจ้า แตงกวาฝรั่งจ้า แตงกวาจ้า